โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านวันนี้ผม INTSAMA อีกแล้วนะผมกับ CookieRun Tower of Adventure นั่นเองนะครับผม วันนี้มาอยู่กันกับ ไอ ดี ตึง ไอ ดี เทพอีกแล้วนะผม ไอ ดี สุลต่านท่านหนึ่งสายเติมนิดนึงอ่าเติมนิดนึง <laughs> นะครับ ก็หลังจากที่มีการอัปเดต patch ไปนะครับผมก็นี่เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับเกม CookieRun เนาะที่ผมได้มาทำก็หลายๆคนอาจจะเห็นผม stream อยู่แล้ว แต่อาจจะไม่ได้ค่อยเห็นผมทำคลิปใช่ไหมเออนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกเลยนะครับ วันนี้หลังจากอัปเดตเข้ามาก็จะมีในส่วนของคุกกี้ Kohlrabi ใช่ไหมหรือกระหล่ำปมนั่นเองนะผมอันนี้ก็เลยอัปเดตมาสองวันนะครับเออนับวันนี้ด้วยสองวันนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนเข้าไปนะผมก็มีคนเอา Kohlrabi ไปลองใน raid แล้วรู้สึกว่ามันไม่เก่งขึ้นเลยในวันแรกที่เข้ามานะผมจนทำให้ได้มีการปรับเปลี่ยนอ่าในเรื่องของ resistance ของบอสนะผมที่แบบอ่าค่าต้านทานธาตุอะไรพวกนี้อะไรประมาณนั้นนะครับเออผมก็เรียกศัพท์อย่างไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> นะครับก็ทำให้น้องเนี่ยเก่งขึ้นพอประมาณเลยนะผมทีนี้เกิดอ่าเสียงออกมาหลายฝักฝ่ายนะครับที่บอกว่าเออสรุปควรเปิดไหม Kohlrabi เพราะว่า Kohlrabi เนี่ยมันเป็นธาตุมืดเดียวกันกับ Dark Shock นั่นเองนะครับผมเนาะก็คือมันเป็นสายเดียวกันนั่นเองนะครับทำ damage เหมือนกันเลย ในส่วนของตรงนี้นะครับก็หลายๆคนก็อาจจะแบบเฮ้ยพี่ควรเปิดดีไหมมี Dark Shock อยู่แล้วปั้น Dark Shock ไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะครับวันนี้ผมก็จะไม่เห็นข้อแตกต่างแล้วกันแต่จะ อ่าไม่ไม่ไม่ confirm การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันน่าเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมนะครับแต่จะมาบอกข้อแตกต่างแล้วกันนะครับในส่วนตรงนี้เนาะหลายคนอาจจะเห็นคลิปรีวิวไปแล้วแหละครับผมว่าในส่วนของเรื่องจำนวนดาวหรือ skill ต่างๆนานานะครับผมใน พวกนี้นะครับว่าแต่ละตัวเป็นยังไงกันบ้างนะครับเนาะเออหรือว่าพวกการ์ดอะไรพวกนี้นะครับนะเออ ผมจะไม่ลองในเซตเดียวกันแต่การ์ดจะเป็นการ์ดประจำตัวของทั้งคู่นะครับผมอันนี้ผมก็ยืมของ Dark Shock มาด้วยเนาะอืมแต่ Dark Shock อาจจะเห็นผลมากกว่าเพราะมีความสามารถเฉพาะตรงนี้ด้วยนะครับ เนาะอ่ะมา ลองถ้าเกิดเอาให้ อย่างง่ายที่สุดเนาะลองบอสตัวเดียวกัน อ่ะเอางี้ไม่ใส่อาวุธทอง ผมจะไม่ใส่อาวุธทองไป ผมจะใส่อาวุธม่วงไป นี่พลังโจมตีนะครับอันนี้อ่า อัตราคีห้าสิบสี่นะครับ ตามนี้นะ แต่ crit dam ลดลงนิดหนึ่ง ไปครับเราจะไปลองกันที่บอส ตัวดีตัวเดิมของเราบอสสุดน่ารัก บอสดันเจ็ด <laughs> นะครับ อ่ะ อันนี้แป๊บนึงนะใส่ ใส่เพียวๆนะครับอันนี้ขอไม่พา buff อะไรไปเยอะเนาะ ใส่กันดู damage กันเพียวๆไปเลยนะครับตรงนี้เนาะ อ่ะนี่เล่นแบบไม่รับรางวัลนะครับ อ่ะโอเค อันนี้ก็ให้ดูกันเรียวๆนะครับไม่ไม่ไม่ขอตัดแต่งอะไรเยอะนะครับ อ่า ข้ามในเรื่องก่อน ไปข้ามไปครับ อ่ะนี่ skill Kohlrabi นะครับก็ตามนี้เลยอ่ะผมเปิดมาผมยิงเลย ผมยิงเลย อ่ะแล้วก็ตีไปครับ ดูเวลาที่จบก็ได้นะครับอันนี้ผมชาร์จตีด้วยนะครับจะได้แบบพอๆกันกับ Dark Shock เออ อ่าอันนี้เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับผมเราให้ดูกันไปเลย เล่นง่ายๆ ปั๊บปั๊บ จบเรียบร้อยนะครับ สามสิบวิ จบเลย นะสำหรับ Kohlrabi เนาะเออในส่วนของ ulti ของมันเนี่ยจะเป็นการ burst damage ที่แบบรุนแรงมากๆนะครับผมแล้วก็สามารถทำ การระเบิดเหมือนแบบ feel feel like ระเบิดธาตุนะครับผมแต่การระเบิดของ Kohlrabi เนี่ย ในส่วนของระเบิดตรงเนี้ยไอ้ก้านสีดำนะครับอืม ตรงไอ้ไอ้ passive ก้านสีดำนะครับผมเมื่อห้าดาวอ่ะ มันจะลดเหลือแค่สามครั้งแล้วก็ตรงเนี้ยจะสามารถทำให้ติดคีย์ได้ด้วยนั่นแหละก็เลยทำให้มันแรงยิ่งขึ้นนะเพราะกด ulti เนาะอืมประมาณนั้นนั่นเองนะครับอ่ะมา ลองกันต่อในส่วนของ Dark Shock นะครับไม่ buff เหมือนเดิมนะให้ดู pure ๆให้ให้แบบดู damage กัน pure ๆหนึ่งผมถอดของก่อนอยู่ไหนละ มีปุ่มใหม่มาก็ไม่ขยันใช้ซะด้วย อ่ะมาครับอ่าอันนี้ Dark มีประจำตัวเนาะ อ่ะเราจะไม่ใส่นะครับอ่าพลังจะดูอยู่ใกล้เคียงกันไหม โอเค พอๆกันทุกอย่างนะครับเพราะของเซตเดียวกันเลยนะครับที่เหลือก็อยู่ที่ base stat พื้นฐานของทั้งคู่แล้วนะครับ ลองดูข้อได้ข้อเสียกันนะนะครับนะ เออสำหรับการตีบอส ไปครับไปไปไป ลิงชาแมนดิลิงยาบาบูนนั่นเลยนะ แม่งเอาซะบูลลี่เลย อ่ะไปครับ ชาร์จครับตี เบ้ง ไม่ขี้นะฮะ ตะกี้ไม่ขี้นะฮะอ่ะนี่ ตีไปครับ เห็นไหม อ่ะทุกคนน่าจะเห็นข้อดีข้อเสียนะ อืม อ่ะน่าจะเห็นข้อดีข้อเสียเห็นไหม อ่า นะครับ อันนี้บอกก่อนว่า ถ้าถามว่าอวยตัวไหนเป็นพิเศษผมจะอวยในส่วนของ Kohlrabi มากกว่าเพราะผมชอบตัวยิงไกลนะนี่บอกไว้ก่อนนะครับแต่เรื่องเวลาการจบเนี่ยเห็นแล้วใช่ไหมว่าตัวไหนเร็วกว่าแต่คิดถ้ารักช็อกจิอ่ามีคลิด้วยก็น่าจะจบเร็วกว่าด้วยซ้ำนะครับ เนาะในส่วนตรงนี้นะครับ แต่ อันนี้มีแต่ถามว่าทำไมควรเปิด Kohlrabi ผมมองว่า Kohlrabi เป็นตัวที่พลิ้วและเอามาจุดเอามาปกปิด จุดบกพร่องของ Dark Shock ได้ดี นึกออกไหมครับ ที่บอกว่าเอามาปกปิดจุดบกพร่องของ Dark ได้ดีก็เพราะว่าตัว Dark Shock นะครับเป็นตัวที่ต้องทำการชาร์จตี ซะส่วนใหญ่ นะครับถึงจะได้รับในส่วนของอ่า เอฟเฟกต์การ์ดเนาะอืมมันถึงจะทำให้แรงขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่การ์ดอ่ะ มันก็จะเป็นในส่วนของอีกเรื่องหนึ่งแล้วว่า Dark Shock จะแรงไหมนะครับ ก็ผมไม่ได้มองว่า Dark Shock ไร้ประโยชน์ แล้วก็ ไม่ได้อวยน้อยไปกว่าโซดานะครับสำหรับ Dark Shock เนาะแต่ไม่เท่า Kohlrabi อ่านะครับแล้วอย่างตัวในส่วนของ Kohlrabi เนี่ยเป็นตัวยิงไกล นะครับเป็นตัวเป็นตัวยิงไกลที่เป็น fighter เป็น magic fighter นะครับ และทำ damage ใน อ่ารูปแบบที่เรียกว่า damage เดี่ยว ได้ง่ายกว่าด้วยการตีธรรมดาหรือการชาร์จตี Kohlrabi จะเป็นตัวที่ครบเครื่องมากกว่า Dark Shock ในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือเขาทำมาเพื่อ อุดรอยรั่วของ Dark Shock ที่ Dark Shock ทำไม่ได้ อ่าแต่พอทำมาเนี่ย มัน กลายเป็นว่าคนละแบบไปเลยเพราะว่า Dark Shock กับ Kohlrabi มันคนละสายแล้วพอ Kohlrabi มันเป็น magic fighter กับ ไอ้ Dark Shock ที่เป็น magic slash อ่ะ การใช้งาน Kohlrabi เลยสารพัดประโยชน์มากกว่า Dark Shock อืมอันนี้พูดกันแบบตรงๆไม่อวยนะครับทุกคนน่าจะรู้น่าจะเห็นกัน นะครับอันนี้ผมไม่ได้อวยมันเวอร์ไปกว่า Dark Shock หรืออะไรนะอ่าอันนี้พูดพูดในฐานะเป็นกลางนะครับเนาะ อืมผมก็เลยมองว่า Kohlrabi เนี่ย ปั้นง่าย แฟกใช้ Dark Shock ได้ใครปั้น Dark Shock มาแล้วก็สามารถใช้ได้ เลย แนะนำคะแนนเนี่ยผมให้ประมาณ ผมเลยแนะนำสำหรับการเปิดว่าควรเปิดเก็บไหมควรเก็บควรเปิดหาไหมสำหรับการเล่นวงกต แนะนำเล่นด่านแนะนำลง raid แนะนำนะครับอันนี้พูดกันตรงนี้เลยเนาะอืมนะครับ gameplay ก็ตะกี้ก็น่าจะเห็นกันแล้วถ้า Dark Shock ติดคีจบไวกว่าแน่นอนครับผมเพราะตัว Dark Shock เป็นตัว burst damage เดี่ยวได้ไวมากแต่ ถ้าเกิด จัดการพวกมอนเล็กๆอ่ะสู้ Kohlrabi ไม่ได้เลยนะครับอืม Kohlrabi อาจจะสู้ Dark Shock ในการเรื่องการอ่า damage เดี่ยวกับบอสอะได้ประมาณสัก หกสิบ สี่สิบประมาณนี้หกสิบ สี่สิบต่างกันไม่มาก แต่ถ้าเกิดเป็นพวกลูกกระจอกหรือว่า damage หมู่นะครับ Kohlrabi กินขาดเลย Dark Shock แทบจะสู้ไม่ได้เลยเพราะว่า skill มันต้องรอรีแต่ Kohlrabi กด แช่ก็ทำได้แล้วหรือว่าตีธรรมดาก็ แรงแล้วนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ข้อมูลอาจจะมีผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขออภัยด้วยนะผมก็ไม่ได้เป็นกูรูเกมนี้โดยแท้แต่นี้เป็นประสบการณ์การเล่นมาตั้งแต่เปิด Kohlrabi มาสองวันนะครับตั้งแต่ บอสยังไม่ปรับแล้ววันนี้บอสปรับแล้วนะครับแล้วก็ประสบการณ์การเล่น Dark Shock มาสอง raid ที่แบก สิบเปอร์เซ็นต์ กันมาเนาะทุกคนน่าจะรู้กันอยู่นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมก็ฝากไว้พิจารณาแล้วกันสำหรับ Kohlrabi ผมให้ไปอยู่ที่ เก้าเต็มสิบแล้วกันนะผมอืม จากเก้าเต็มสิบนะครับตรงนี้ถามว่าหนึ่งคะแนน หายไปไหนยังไม่มีของทองครับ <laughs> ถ้ามีของทองแล้วอาจจะแบบสิบเต็มสิบไปเลยอะไรเงี้ยล้อเล่นล้อเล่นนะ อันนี้เรื่อง skill play การการใช้งานแหละเนาะอืมส่วน Dark Shock นี่จะอยู่ที่แปดเต็มสิบเพราะขาดเรื่องการเคลียร์มอนหมู่ไป เออเคลียร์เคลียร์มอนพวกลูกกระจอกไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนาะก็ตัดสินใจกันดีๆนะครับ ตู้เหลืออีกหลายวันเลยนะครับ แต่ผมแนะนำให้เปิดเก็บไว้ก็ดีนะครับ หนึ่งถึงสอง ดาวก็เล่นได้ สี่ ดาวเก่งเลย ห้า ดาวเล่นง่ายสำหรับ Kohlrabi นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าไว้เจอกันแล้วกันนะผม see you again next day ครับผม บ๊ายบายครับ